น้องจะจับไปเด้อเด้อเออ
ไปโลด เป็นทางแวแท้ๆตัวแท้ๆมันอีกเส้นหนึ่งแต่ว่าจะเข้าทางนี้ เข้าทางลัด เหมือนนอกพี่น้อง ต้องได้ลงยาง
Here we go.
เอา we go again แล้วพี่น้องนี่ลงยางกันเลยนี่ ลงยางบ่ได้เพราะรถไปบ่ได้ ต้องได้ลงยาง โอ้นี่ฮอดเฮือน นี่บ่แม่นเฮือนผู้ขาเด้อเฮือนพี่น้องเพิ่นมาปลูก พี่น้องมาที่พุ่นแล้วมาปลูกไว้ เป็นวิลล่า น้องท่าเพิ่นนี่ ตัวเฮียนเป็นลักกันเนี่ยมันเป็นเขตแดน นาผู้ขาแหละนี่ฮอดแล้วนี่ ฮอดแล้วนี่เสียงนี่เสียงนา
ปันกันเด้อปันกันโลดหา เออ
เออ
ใช้ได้อยู่บ่
ได้แล้วเสียนี่เป็นหยัง
มันหนักได้ห้าสิบ
อืม
พาว
เพราะว่าตัวนี้มันเคลือบได้พี่
อ่าฮะ
มันเคลือบเรียบร้อย
ใช้คันเบ็ดใหม่เนาะ คันเบ็ดนาง
ไปเด้อ อืมอันนี้แล้ว
ปลาตัวน้อยใส่ยังก็ได้อยู่นะบ่จะเป็นสไปเดอร์สไปเดอร์ก็ได้นะ
ปาโธมันระดึก โอ้ตัวนี้ดึกดำบรรพ์ได้ตั้งแต่สมัยลุง นี่น้อยผู้ใด เออ
กบแต่ใหญ่
ปาดเห็นหน้าโต๊ะนี่คักได้คือว่าเจ้าที่มันอยู่ บ่เทิงครับทำนี่ครับ
แล้วตัวนั้นนี่เอาเอามาตัวไหนตัวนั้น
เออเหลือสองอันเดี๋ยวช่วงเฮาสิใส่หัน
บอบอเอามาเอามา ข้างพี่
มาถึงมันสิเทิงก็แนบ่ทางใหม่แกนี่
เออกันแล้วกัน
เออเอาได้ได้ได้
ไปเอามาเอาตัวนี่มามาพี่บอกกันเยอะ
เอาไหม
ห้องลิงอันนี้
เลยเอามา ตลาดตัวนั้นเลย
เป็นห้องน้ำน้อยที่ไหลผ่านดิน
เพราะว่าคนซื้อล่าสุดก็ว่าบ่พ่อนี่ก็ว่ามาเขาบอกสั่งมาสั่น
สมัครคักแท้อันนี้พี่น้อง
ตัวนั้นน่ะแม่ตัวดาบดิบครับทีเดี
อืม
ใช่กล้าเด้ เขามีแนวกินเลย ถ้าถือเข่ามาอยู่วะลูก ถืออะไร
ไม่ใช่เขาอยู่ไหน
แจ่วเพียเนาะ
ตาตา กินข้าวเอาข้าวไปเนี่ย
ไม่ใช่ป่า
เลิกไปเอามาโลดได้แล้วปัญหา
เดี๋ยวกินตัวมัน
มันอ่อนแขวเพิ่นก็ยังว่า
กินตัวมันนุ่มกว่านะ ชอบเนาะ
ไปได้แล้วคักบ่ ไปได้เนาะบ่าวเซโนแซ่บอยู่บ่
ครับครับครับ แม่ กินแข่งฝน
ย่า
ฝนตกดิน
น่า
อะไร นั่นคือโบตอบนะวัน
เขาโทรบอกให้
แซ่บบ่เท่า
สั่นหลายนะ
ลูกโป้ได้ไหมฮะ
แซ่บไม่ใช่ เบิ้ง
บรรยากาศเนาะกินข้าวอยู่นา
โทรถามเขา ตอนราคา คนลำบากนะว่านะถ้า ลำบากลูกยังอายฮะ ความหวานของของ คน
ไปหน้า ไอ้ที่นี่เป็นที่มาแม่วิวหัวตัวนี้
มันแข็งเนาะ
เดี๋ยวเป็ดมาอยู่นี่ก็เปียกเลยนะ
วันเท่าไก่ เท่าไก่
ได้ตอนช่วงเลี้ยงเป็ด
เออ
เต็มหมดเลยไปเอากับเขานี่ตัวอยู่เนาะแม่น
วันนี้มันเป็ด แค่ไปเห็นทางของทางออกมาคิดทางนอก เอามานี่
สิลองเบิ่งบ่เนาะ เพิ่นจกหยังน้อนี่
จกเงินให้ร้อยก่อน อ่า อันนี้ชูสองสองคนเนี่ยเครื่องบ่เอามาผู้เจ้าเจ้าจะเอาเงินก่อนก็ได้ไม่น่าจะเอาเงินเอาวันนั้นฮะ
ด้าด้า มาเอาเงินปู่ไว้
โอ้เพิ่นจ่ายแบงค์พัน
เบิ่งลูกก็ซื้อให้ร้ายผมก่อนผมก่อน
ใบร้อยใบหยังหั้นเด้ เออใบนั้นก็ได้นะ
อ่าหมอหมอน่ะนั่นนี่
อ้อ
อันนั้นตัวเขาใส่ลักหัวยาวแล้ว
หลานๆพา ไปเบิ่ง กาดำนา นาติดกัน นาทางข้างติดกัน นาพี่น้อง
เอาคือหน้าให้เดียวคือลกคือคือลกสองอย่าง แต่อันนั้นคือหน้าให้เดียว โอ้ อนุญาตหรือบ่ถ้าอันถ่ายบ่ต้นไม้เด้อก็แม่นอยู่ทางโลกเป็น
คือบ่ชวนเมียมานำ
ไม่ใช่บ่มี
เอาเมียมานำบ่
เขาเมื่อเลยเด้
กลับเลย
กลับแล้ว เออ
เดี๋ยวเอากันมานำ
บ่
ไผนำพานี่มานี่เด้อ
กล้องหน้ากล้องหน้า ลงมาลงมาเสือขาวฮะ เห็ดล้วนๆเลี่ยนๆบ่ก็จะเอาอีหลีเห็นอู้
ปอบดำอ่ะ เออปอบดำมาดิในกันนาดิ ตีนลงเลย เรื่องเห็ดอ่ะมันจะต้อง
ปอบดำ
มึงเห็นมึง แข่งกันนะดิ แข่งกับบอแม็กกันดิมันจะตีละกายเบิ่งเรื่องมันเลย ขนาดสูงเอาแล้วนี่พอดี
นี่ท่านแฮกเลอร์กับภรรยา
อืม
ดำนา
เปลี่ยนบรรยากาศของห้อง
ที่ก็นี่ อาชีนิ่มที่ลงไปดำนาคือกันนี่ก็ดี
ให้ทดลองดูเนาะ
เออลอง ครบรอบจักปีนี่ห้าสิบปีบ่
กี้อะเคยลองเบิ่งอยู่หน่อยหนึ่ง
เออเคยลองหน่อยหนึ่ง
บ่ฮอดชั่วโมงนะ
ว่าโอ้ย
เอออันนี้ก็ไปฮอตชั่วโมงดอกอันนี้ก็
เขาต้องเอาบดมือให้แล้วเป็นไหนยังแม่น
โอ้ยกูจะใส่อีกเด้เนาะ
อืม
ใส่อีกเด้จะใส่นี่ บ่เคยดำนาบ่เคยทำดำนาเศร้าปี หอยขี้กระต่ายบ้านข่อยหลายหลาย
ตรงหายตรงหน้าเนี่ยโอ้ยเขียวอันนี้มันกล้าเด้อบ่มันดำหน้ามันบ่ทันดำเด้อตัวนี้นะมัน
ในไทยนะตอนลงนี่
เออ
ขาลงเลยได้นี่นะ เบิ่งในหัวขาขาลงเลยนี่นะ
เออกำลังก้าว ก้าวขึ้นเวทีแล้วเจ้าบ่าวสั่นลงมาแล้วเนี่ยบ่โตบ่ธรรมดา ลีลาขนาด ฮัลโหลดำนาเป็นได้เมียรถเนาะ
อ่ะฮะ
อืม
จุ่มปับจุ่มปับ
เออ
เออคันดำเป็นเนี่ยได้เมียแล้วปีนี้นะ
กอดก้อยไว้เพื่อบ่ให้กกเข่ามันจาง
ปีสิมานี่ เออ
คันเจ้าไปบ่กอดก้อยจะปุ่มลงมันสิงะไปที่นี่
เออ
คันกันไปเลยนังเถื่อบัด ดินมันอ่อนหัน แล้วมันได้มันอมโลด
อืม เออ
บ่กอดก้อยแล้วกกเข่ามันบ่เพียง
คันดำบ่ได้บ่ได้เมียแหละ
ต้องกอดก้อยมันบอก
เออ
เทคนิค
เออ
ก้อยเป็นตัวกำโป้กับซี่เด็กลงโล
บ่แม่นเอาลงเบิดนั่นเด้ เออเอาลงเอาเอาลงเทละสามประมาณสี่หรือสามเซน
นี่เห็นบอกว่า
แม่นแล้ว
ต้องล็อก
เออ
เอาแต่อีก้อยหรอก
เออ
อะไร อันอื่นได้สถานีอื่นได้
นี่เฮ็ดได้ก็ได้ปลาลงนี่ก็ได้ เฮ็ดได้ก็ได้ เอาดำดำแบบเคยดำอะไรเฮ็ดได้ก็เฮ็ดรถ
อ่า
สบายหน้าเฮา
เออ
อยากเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้หน้าเฮานี่
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ต่อรถ
บ่ต้องให้มันอันนั้นก็ได้อยู่แล้ว
นี่ล่ะการดำนา
อันนี้ได้
บ่ต้องให้มันว่า
การเฮ็ดนา
ดิบลงไปแห้งหลาย
เออบ่หันเอาลงเลิกแล้วมันก็นานขึ้น
แต่ว่ามัน แบบว่ามันอ่อนๆนี่ก็ได้บ่อะไร
เออปงลงจุบเลยนะนี่จับค่อยๆเฮ็ดจับหันนะฮะ
เบิ่ง ทำไง
ตื้อๆนี่นะ
เออมันก็
ฮะจับหาดิ
แบบนี้ซื่อๆนะ
ฮะ ฮะ
ได้มาทันอยู่เองเนาะ
ฮะเออหันคะแนนกอดก้อยหัน
เห็นบ่จัง
นี่นี่บ่ได้กอดก้อยแบบแบบจึกเลยมันงะออกจากกันโลด
คันบ่กอดก้อยเด็กน้อยดำนา
อืม
เนี่ยกอดอะไร เอาบ่ติด
ว่าประกอด
ว่าว่าไงบ่ให้มันจางนั่นแหละ
อืมมันงะออกจากกัน
เวลาลมพัดมันเจ้าบ่บ่มันก็มันก็ ว่ามันขึ้นมามันก็เป็นเบลงเปล่งต่างแหละมันก็บ่ขึ้นมาเป็นก้อแหละ
บ่ล้ม สำคัญชุดเลยหัดก้อยเลย ถือว่าคนแข็งชุดเลยจังหัดก้อย
อืม เพราะไงเขาลุ่มสาวก็ต้องจับมือเขาไว้อย่างเขาหนีน่ะ
มันเป็นเอานะ
จับมือเขาว่าอย่าหนีว่าซั่นน่ะ
เที่ยวไปใส่ตัวนั้นเลยนะเลย
เออ วนอยู่กับสาว
อืม ต้องจับไว้ฮะหรือจับแข้งจับขาไว้ก็ได้นะ
มานี่เปลี่ยนคิวกันเด้อบาดนี่ เกิบก็ลองเท้าเขาสิถอดให้ดอก
<laughs>
เอาบ่
เปียอะไรยังต้องลงเลยเนี่ย การสิผลิตคอนเทนต์อย่างนี้มันต้องลงมือเฮ็ดเองไหน
เออ
มาแล้วมามาเบิ่งการทำนาไว้เฮ็ดก็ได้บ่จำเป็นลงมือก็ได้
แล้วแต่
อืม
อ่ะคอยลองเลยเนี่ยนี่
คอยเฮ็ดเบิ่ง มีตั้งแต่ว่าคลิปของเฮานะเฮาสิ ใส่ว่า
มาเบิ่งดำนา
ไปนา แต่ก็ตัวตัวจริงเฮาลงเฮ็ดเลยนี่นะ
อืม เฮ็ดตัวจริงอยู่แต่หากบ่ได้ดำมาเบิ่ง
จัดมา ดำอัดมาหูมาก็ต่อเลยเลย เลยจัดให้เลย
อืม
ต้องห่วงนะอยู่กับ วี แปด แพง
ไอเสือมีเหรอไอเสือมีเลย
เฮียนดำไว้บางเทื่อผู้สาวชวนไปอันอันนี้ไปดำนาซอยแน่จ้ะ
โอ้
พอพอเป็นได
ย
เอาเลยอ้ายบ่เป็นเลย จับมืออ้ายใส่แน่
เออจับอยู่เด้อเด้อ
น่าเห็นบ่เลย
บ่ธรรมดา
แฟนอ้ายมัน เหนือกว่าหันอีก
บ่า ก็เฮ็ด บ่เฮ็ดบ่เป็นก็ได้อยากเป็นอยู่แต่ว่าแกล้งบ่เป็นก็ได้
อ้ายบ่เคยเห็น จับมืออ้ายใส่แน่
บ่มีปัญหา
นั่น
จับมือใช่มันยังอันนี้
เออ
กองบุญบ่นคือแหวนชิน รวมกันเบิดนี่บ่ อีกไม่นานก็ถึง พ่อว่าเหม็นยังตุด ให้ชนี้ ออกไป เออ เออ อีก กล้าเอางามบ่
อืมงาม
งามเนาะ โอ้ยเขาอยากให้จะมาเบิ่งตามคืนหลังกัน แดงกันชื่อคือ อ่าปล่อยนี่เพิ่งย่องขึ้นมา
อะไรที่ยังถ่ายอยู่
อ้าว
อ้าวเศร้าแล้วซั่นน่ะ
กำลังเป็นบ่กำลังเป็นอะไรเช่า
บอกมันใกล้ใกล้สิแล้วใกล้สิแล้วถ่าย
อีกแล้ว
กำลังจะเป็น
แม่นอย่างนี้มันว่าซั่นแหละ เฮ็ดผู้เดียวดำผู้เดียวถามว่าเมียว่าโอ้ยเฮ็ดผู้เดียวซั่น
คือว่า
ว่าซั่น
เอามาขายเนาะ เออเนาะ
<laughs>
เมียมาจะบ่เปิดทำวิทยุ
ลืมบ่
เก่าเรียนโว้ย เมียเขาเลยอีดำดำ อีดำลังลังลังจะไหนโควิดสิบเก้า
สอง
ปิดคลิป
หนึ่งปิดคลิปเบิดแล้วโอ้เก่ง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 
ตัวให้คุณยกป้าป่า มันยังเหลือแถวลุ่มมีแต่ที่สามให้ หาเอาไพ่เอาไปเต้ก็ได้เขาเจ้าหุ่นจักทางมา แต่แล้วรถรถเจ้า โอ้ยบรรยากาศหน้าเขามันรอดอยู่แล้ว